ครับครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับยามมื้อแลงของมื้อวันอังคารนะครับหลังหวยรัฐบาลไทยออกนะครับเนาะครับตัวเลขแนวทางนะครับอาจารย์นะครับเวียงจันทน์นะครับก็ส่งมาแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผลหวยลาวพัฒนาออกรอบวันจันทร์นะครับที่ผ่านมาครับออกก้อนรัฐบาลไทยอยู่มือหนึ่งเนาะครับเนาะห้าห้าหกหกสี่เจ็ดนะครับเลขล่างออกหกหกครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับนี่คือผลหวยลาวพัฒนาออกมือวันจันทร์นะครับเนาะครับตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เพิ่นให้มากก็คือฟันหกรูดหกตัวเน้นตัวเจาะของเพิ่นเนาะครับเนาะเน้นๆก็คือหกสี่สี่หกนะครับพี่น้องมาออกอยู่คนละตำแหน่งก็คือมาออกอยู่หลักหลักสิบกับหลักร้อยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับแต่ก็มีผู้ เอฟ ซี โศกหมานหลายอยู่นะครับเพราะว่าสายรูดนะครับก็มาเขาเทั้งเขาล่างนะครับเนาะเข้าที่ล่างนะครับหกหกครับเลขรูดครับส่วนเลขวิ่งนะครับเขาทั้งบนทั้งล่างนะครับวิ่งหกนะครับอยู่ตำแหน่งหลักร้อยนะครับเนาะเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับครับเป็นที่น่าเสียดายนะครับพี่น้องซี่อาจารย์ให้หกสี่นะครับเนาะให้หกสี่สี่หกหกสามสามหกมาอยู่คนละตำแหน่งนะครับพี่น้องซี่หกกับสี่มาอยู่แต่ว่าตำแหน่งที่บ่ได้เงินนะครับเนาะครับถ้าผู้ใดสายวิ่งสายรูดนะครับก็โชคกับมันคือเก่านะครับถือว่าเป็นที่หวาดเสียวนะครับกับตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์นะครับอ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ครับมาตามต่อนะครับก็คือมือวันพุธนะครับครับวันพุธที่สองนะครับมืออื่นได้พี่น้อง เอฟ ซี ครับเดือนเมษายนนะครับเริ่มต้นเดือนใหม่แล้วพี่น้อง เอฟ ซี ครับสองห้าหกแปดนะครับพศสองห้าหกแปดครับแนวทางนะครับของท่านอาจารย์รอบนี้นะครับเพิ่นส่งมาให้ก็คือเป็นเลขนะครับ <coughs> ตัวเน้นตัวเจาะนะครับรอบนี้นะครับอาจารย์ยังพันเลยเน้นนะครับเนาะจับคู่ให้พี่น้องเฮาซื่อๆนะครับเพราะว่าเพิ่นบอกว่านะครับถ้าจับคู่ให้แล้วนะครับมักจะคาดเคลื่อนนะครับรอติดตามนะครับ อี พี สองนะครับนี่คือ อี พี หนึ่งเด้อพี่น้องซี่ อี พี หนึ่งนะครับบ่ต้องใจห่อนนะครับพี่น้องเพราะว่าตัวตัวเลขชุดจับคู่นะครับได้อยู่แล้วนะครับเนาะแต่ว่าตัวเน้นตัวเจาะนะครับอาจารย์บอกว่าถ้าเน้นระบุตัวเน้นตัวเจาะย่ำใดนะครับครับรัฐบาลลาวนะครับมักจะ เอาตัวเลขนี้นะครับอาจารย์เพิ่นวางสั่นเนาะครับเนาะ เอาไปแบบด่วนๆนะครับพี่น้องสิเพราะว่าอยู่หน้าบันสวนนะครับเนาะ ครับเพราะว่า ตัวเลขนะครับอาจารย์เพิ่นส่งมาให้แอดก็คัดลอกออกจากในไลน์ของเพิ่นแล้วนะครับเนาะ ครับวิ่งรูดนะครับ เจ็ดกับหก ครับวิ่งรูดเจ็ดกับหกครับพี่น้อง <coughs> ครับอาจารย์บอกว่าชุดวิ่นนะครับยังพันปล่อย ครับ กันเลขคาดเคลื่อนนะครับเพิ่นบอกวางสันนะครับอาจารย์เพิ่นบอกวางสันนะครับเอาเฮาก็เอาไปตามเพิ่นเบิ่งไปตามเพิ่นซะก่อนนะครับพี่น้อง ครับถ้าผู้ใดใจฮ้อนก็ มันเฮ็ดให้ตัวเลขเฮานะครับเนาะ แนวทางของ ที่ <coughs> เอามาลงให้พี่น้องเฮานะครับมันจะคาดเคลื่อนนะครับอาจารย์เพิ่นบอกวางสั่นเนาะครับเนาะ ใจเย็นๆนะครับ ครับจับคู่นะครับพี่น้อง ชุดจับคู่นะครับ เอาปากกาน้ำเงินนะครับ หกสามนะครับ หกสี่นะครับ หกเจ็ดนะครับ หกสามหกสี่หกเจ็ดนะครับพี่น้อง ครับหกสองนะครับ หกห้านะครับ เอา แอดนึกว่าเป็นเลขสี่คู่นะครับเป็นเลขหกคู่นะครับ ครับรอชุดเนียนชุดฟันธงของอาจารย์เนาะครับเนาะ เอาขอโทษขออภัยพี่น้องเฮานะครับเพราะว่า แอดนึกว่าเลขสี่คู่นะครับ โอ้อาจารย์เพิ่นให้มา ครับเพิ่นบอกว่าอย่าพึ่ง เน้นให้พี่น้องเฮานะครับ ครับเพิ่นว่าเพิ่นสิฟันสี่คู่คือเก่านะครับพี่น้อง ครับรอบนี้ฟัน ยังฟันเป็นตัวฟันเนาะครับเนาะเป็นเลขหกคู่นะครับ เป็นเลขหกคู่นะครับ ครับมื้ออื่นนะครับอาจารย์เพิ่นที่ <coughs> บอกแอดนะครับให้วงกลมคู่ใดนะครับเพิ่นจะโทรมาอีกรอบนึงนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์นะครับ ครับก็มีอยู่แค่นี้เนาะครับเนาะก็คือ หกสาม หกสี่ หกเจ็ด หกสอง หกห้า สองเจ็ดนะครับพี่น้องซี่ เอารอบนี้ก็พี่น้องเข้าก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งเป็นแนวทางซะก่อนนะครับรอชุดเนียนชุดจอของท่านอาจารย์นะครับจะมาตัวใดนะครับ รอชุดการันตีของเพิ่นก่อนเนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ โอ้ยแม่งไหลนะครับแอดอยู่บ้านสวนของแอดว่าย่ำเคลื่อนเนาะครับเนาะ เทิงแม่งเทิงยุ่งไหลเนาะครับเนาะ เอาขอตัวพักผ่อนก่อนพี่น้องซี่ครับส่วนแนวทางรัฐบาลไทยของแอดนะครับรุดครับพี่น้องซี่ ครับนี่แหละที่แอดบ่อยาก ลง ทางช่องนะครับ YouTube นะครับเนาะเพราะว่าตัวเลขของแอดนะครับ เอาลงทางช่อง YouTube กับแอดกับปล่อยออกมาก็คือ วิ่งหกกับสองนะครับ <coughs> เน้นที่เลขหก ครับก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับเพราะว่าแอดให้หกหนึ่ง หกสองแล้วก็หกสี่นะครับพี่น้องซี่ แต่มาฟันลงในกลุ่มให้ฟันสองหลุดสองนะครับ ครับวิเคราะห์เบื้องว่าเลขสิเบิ้ลกับบ่เบิ้ลนะครับพี่น้องที่ไปเบิ้ลอยู่เลข อ่า เลขไทยสามตัวนะครับ ของชุดไอ เลขไทยสามตัวก็คือหกหกนะครับเนาะเลขเบิ้ล เอาแนวทางลาวพัฒนานะครับพี่น้อง อกหักจาก รัฐบาลไทยก็มาต่อกันกับลาวพัฒนานะครับเพราะว่าหวยลาวเนี่ยมีโอกาส ถูกหลายก็ หวยรัฐบาลไทยนะครับพี่น้องซี่ครับแนวทางมื้อนี้ แอดก็ลงให้พี่น้องเฮาเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับเอาไปวิเคราะห์เบิ้งนะครับผู้ใดมีสูตรเด็ดสูตรดีนะครับเอามาจับใส่ ตัวเลขของท่านอาจารย์เนาะครับเนาะ ก็คือหกสาม หกสี่ หกเจ็ด หกสอง หกห้า สองเจ็ดนะครับจะได้มีโอกาส ถูกเนาะครับเนาะถ้าผู้ใดวิเคราะห์เลขนะครับ เอาไปเทียบเคียงเบิ้งนะครับพี่น้องครับสำหรับ รอบนี้แอดก็ขอลาไปก่อนเนาะครับเนาะคลิปหน้าพบกันไหมสวัสดีครับ